รายการเรื่องเล่าชวนฟังเป็นรายการที่จะเอานิยาย นิทาน ตำนาน หรือเรื่องสัพเพเหระมาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของผม ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่มีข้อคิด มีสาระ หรือไร้สาระ ให้ทุกท่านได้เอาไปแต่งเติมตามสไตล์ของพวกท่าน ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาฟังกันครับ สวัสดีครับก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับกับรายการเรื่องเล่าชวนฟังนะครับวันนี้จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนิดหน่อยนะฮะเป็นเรื่องของทราย ก้อนกรวดกับก้อนหินนะฮะไอ้เรื่องนี้มันจริงๆมันเกิดขึ้นกับผมมา ประมาณ20กว่าปีแล้วนะครับก็เลยเอามาเล่าให้พวกคุณฟังขำๆกันนะฮะ ตอนนั้น เรียนอยู่ที่ออสเตรเลียครับแล้วก็มี professor ท่านหนึ่งเข้ามาสอนในห้องนะ professor ก็บอกว่าวันนี้ผมอยากจะมาสอนพวกคุณเกี่ยวกับเรื่องของ time management ในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของเวลานะฮะเสร็จแล้ว professor เขาก็เล่าให้ฟังว่า ถ้าเกิดผมมีแทงน้ำอยู่ใบหนึ่ง ผม มีก้อนหินนะครับ ใหญ่ๆแล้วผมใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเต็มแล้วอ่ะ คุณคิดว่า เมื่อผมใส่จนเต็มแทงน้ำแล้วน่ะ ผมจะสามารถใส่อย่างอื่นเข้าไปได้หรือเปล่า ตอนนี้ ก็มีทั้งเด็กอเมริกันเด็กออสซี่เด็กญี่ปุ่นเด็กจีน นั่งกันอยู่ในห้องนะฮะ เด็กอเมริกันมันมาก่อนเลยมันจะใส่ไปได้ไง no ไม่ได้เต็มแล้ว หลังจากนั้นในห้องก็คอยตามกับเด็กอเมริกันก็บอกกันไปใหญ่เลยครับว่าก็ไม่ได้ครับมันเต็มแล้วครับมัน full capacity แล้ว หลังจากนั้นอาจารย์ก็บอกว่า ถ้าผมเอาก้อนกรวดใส่ลงไปล่ะ มันยังมีช่องให้ผมใส่ก้อนกรวดเขย่าเขย่าจนเต็มจนแน่นเป็นไปได้ไหม ตอนนี้ทุกคนเริ่มเห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยมันยังมีแกลบอยู่นี่หว่า ใส่ได้ อ่ะตอนนี้ถ้าเกิดผมใส่ก้อนหินไปเต็มละแล้วผมก็ยัดก้อนกรวดลงไปจนเต็มเนี่ย ยังมีพื้นที่ผมใส่ได้อีกหรือเปล่า ตอนนี้ หลายคนเริ่มคิดอเมริกันคนนั้นก็ยังบอกว่ามันก็เต็มแล้วครับอาจารย์คราวนี้มันน่าจะเต็มแล้วแต่ก็มีเด็กจีนบอกมันก็น่าจะมีช่องใส่อย่างอื่นได้อีกไหมอาจารย์ตอนนี้คำตอบในห้องก็เริ่มมันมาแบบครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งละ อาจารย์ก็บอกว่าใช่ ผมจะใส่ทรายลงไป หลังจากนั้นอาจารย์ก็ใส่ทรายลงไป ใน fish tank ตรงนั้นนะปุ๊บปัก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 นะเขาก็เล่าว่าเขาใส่ fish ทรายลงไปจนเต็มแท้งเลย คราวนี้พอถามนักศึกษาอีกคนเนี่ยอีกครั้งนะว่าอ่ะแล้วถ้าเกิดผมใส่ทั้งก้อนหิน ก้อนกรวด แล้วก็ทรายลงไปจนแน่นแล้วอ่ะ คุณคิดว่า ผมยังสามารถใส่อะไรลงไปได้อีกหรือเปล่า คราวนี้ทั้งห้องบอกว่าใส่ได้ มันต้องใส่ได้อาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่าใช่ ผมก็ยังใส่ได้อยู่ดีแหละ ผมก็สามารถใส่น้ำลงไปใน fish tank ของผมให้เต็มได้นะครับ ซึ่งพอใส่น้ำลงไปแล้ว คราวนี้มันก็ไม่มีพื้นที่เหลืออะไรใน ตู้ปลาแล้วมันเต็ม 100%เสร็จแล้วอาจารย์ก็ถามว่า what is the moral from this story คุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของ time management ก็มีคนบอกว่า อาจารย์กำลังจะสอนว่าถ้าเกิดพวกเราคิดว่ามีเวลาไม่ใช่สิเวลาใช่ไหมเราสามารถที่จะใส่อะไรลงไป เมื่อไหร่ก็ได้ อาจารย์ยิ้มน้อยๆฮะ แล้วก็บอกว่าเป็นคำตอบที่ดีครับ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากจะสอนพวกคุณ สิ่งที่ผมอยากจะสอนพวกคุณก็คือว่า ถ้าผมไม่เอาก้อนหินใส่เข้าไปก่อน ใน fish tank อะนะ ผมใส่ก้อนกรวด ผมใส่ทราย ผมใส่น้ำจนเต็ม ผมจะไม่มีวันเอาก้อนหินใส่เข้าไปในตู้ปลาได้ อันนี้คืออะไร เรื่องที่อยากจะมาเล่าก็คือว่าจริงๆเนี่ย คนเรามีเรื่องที่อยากจะทำมากมายในชีวิตนะครับ แต่เรามีข้ออ้างครับ เฮ้ย ไม่มีเวลาต้องทำงาน ต้องเรียนหนังสือ ต้องนู่นต้องนี่ เราเอาก้อนกรวด เราเอาก้อนทรายใส่เข้าไป ใน fish tank ของเราจนเต็ม ก่อนที่เราจะใส่ก้อนหินลงไป ลองคิดดูนะครับ เราสามารถที่จะตื่นมาออกกำลังกาย เราสามารถที่จะนั่งสมาธิผมนี่เป็นคนที่แบบเนี่ยโดนคุณโอด่าประจำเลยว่า เฮ้ยด็อกเตอร์ไปนั่งสมาธิไปปฏิบัติได้แล้ว คุณมีเวลา ถ้าผมมีเวลาว่างเหมือนคุณนะผมไม่มานั่งแบบ คุยไลน์เล่นเกมอะไรอย่างนี้หรอกไร้สาระใช่ไหมเพราะว่าเราเอาเวลาไปใส่กับก้อนกรวดกับน้ำ สิ่งที่ไม่มีความจำเป็นกับชีวิตเยอะเกินไป แล้วเราไม่เคยใส่ก้อนหินเข้าไปก่อนไง ลองคิดดูนะครับ พูดง่ายตัวผมเองก็ยังทำยากเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณทำได้นะจัดตารางเวลาในชีวิตเลยว่าเฮ้ยเวลานี้ ฉันต้องให้ใส่ก้อนหินเข้าไปก่อน ผมคุยกับลูกศิษย์ผมเป็นคนญี่ปุ่นไงเขาบอกว่าเนี่ยอาจารย์ผมใช้เวลาให้กับการทำงานเยอะแยะมากมายเลยนะแต่ว่าวันนั้นเรา มาทำเวิร์กช็อปกันแล้วเราก็พบว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดของเขาจริงๆอ่ะคือลูกชายของเขา แล้วผมก็บอกว่า ลูกชายของคุณจะมีเวลาสักให้คุณสักกี่ปี ที่คุณจะอุ้มได้ ผมไปอุ้มลูกชายของผมนะซึ่งแบบถ้าเกิดใครรู้เนี่ยลูกผมเนี่ย60 กิโลครับ อุ้มอยู่ครั้งหนึ่งวันนั้นมีแบบ ช่างภาพบอกว่าไหนถ่ายพ่ออุ้มลูกหน่อยได้ไหมครับจัดไปครับกลับมาบ้านเฮ้ย แขนเจ็บมากเลยแขนหักหรืออะไรไม่รู้ไปหาหมอหมอบอกว่าไปทำอะไรมาครับผมก็บอกอุ้มลูกครับหมอก็บอกว่า อุ้มลูกใช่ไหมแบบงงมากเลยอุ้มลูกทำไมแขนจะหักพอผมส่งรูปลูกชายผมให้เขาดูคุณหมอก็บอกว่าอ๋อจะรับยาทาหรือยาทาดีครับคือแบบแล้วฉันจะมาพูดทำไมเนี่ยฉันนอกเรื่องอีกแล้วกลับมาที่ประเด็นตรงนี้นะก็คือ ลูกของคุณจะมีเวลาให้คุณอุ้มสักกี่ปีใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็ต้องตัวใหญ่ขึ้นเดี๋ยวเขาก็จะไปวิ่งไปเล่นกับเพื่อนแล้วเขาคงไม่ได้มีเวลาที่จะอยู่กับคุณแล้วครับเพราะฉะนั้นก้อนหินบางก้อนเนี่ยมันมีเวลาที่จำกัดของมันนะถ้าคุณไม่ทำมันเนี่ย คุณจะสูญเสียมันไปเลย เวลาที่คุณจะให้กับลูกภรรยา คุณพ่อคุณแม่ คนที่คุณรักมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่คุณควรจะทำในช่วงต้นๆช่วงกลางๆของชีวิต แต่เป็นเพราะว่าเรากำลังหลงลืมไปกับก้อนกรวดและน้ำหรือเปล่า ก็ฝากเอาไว้นะครับกับรายการเรื่องเล่าชวนฟังแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปขอให้โชคดีกับการใช้ชีวิตครับสวัสดีครับ